นี่แหละคือต้นตอของปัญหาการเทรดที่ไม่ได้กำไรสักที ก่อนอื่นเรามาพูดถึงการ backtest กันก่อนว่า
มันมีไว้เพื่ออะไร
มันมีไว้เพื่อให้คุณเนี่ยทดสอบระบบกับกราฟที่มันเกิดขึ้นแล้วถูกไหมคะแต่มันมีอย่างอื่นที่แถมมาด้วย
ทด ที่ คะ
ถ้าคุณ backtest แบบผิดวิธีแล้วการ
แล้ว
backtest แบบผิดวิธีนี่แหละที่สามารถทำให้ระบบเทรดที่คุณเรียนมาอย่างยากลำบากถูกลบหายออกไปจากหัวคุณได้อย่างง่าย
เนี่ย
ๆ เลย แอดจะบอกว่าคนที่ใช้โปรแกรม backtest ไม่เป็นนั้นเนี่ยเขาจะมีพฤติกรรมยังไงบ้าง โดยปกตินะคะ คุณจะเปิดโปรแกรมขึ้นมาจำลองสถานการณ์ให้เหมือนกับการเทรดจริงทุกอย่าง
จำ
เช่น คุณไม่รู้ว่าแท่งเทียนต่อไปจะเป็นอะไรหรือเป็นรูปแบบไหน คุณก็จะกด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 กอกราฟไปเรื่อยๆ จนเจอ checklist ที่ใช่ จากนั้นกดเข้าออเดอร์ค่ะ เมื่อเจอ TP หรือ SL นะคะ คุณก็จะกดกดกดหาจุดเข้าใหม่ และทำแบบเดิมไปเรื่อยๆ จนกว่าจะพอใจหรือครบชั่วโมงการฝึกซ้อม แต่คุณรู้อะไรไหมคะว่าทั้งหมดนั้นไม่ใช่การฝึกเทรดหรือเรียนรู้ฝึกฝนระบบเทรดของตัวเองเลย มันคือการฝึกเดาต่างหากค่ะ ใช่ค่ะ พฤติกรรมแบบนั้นเนี่ยมันคือการฝึกเดา และถ้าคุณแพ้บ่อยๆในโปรแกรม backtest นะคะ มันจะกลายเป็นว่าคุณฝึกเทรดแพ้ได้เก่งมากๆแทน พอคุณลงไปสนามเทรดจริงนะคะ คุณก็จะขาดทุนมากกว่า เพราะคุณฝึกตัวเองมาแบบนั้นโดยไม่รู้ตัว สุดท้ายนะคะ คุณก็วน loop กลับไปเรียนรู้ใหม่ หาเทคนิคใหม่เรื่อยๆ นี่แหละคือต้นตอของปัญหาการเทรดที่ไม่ได้กำไรสักที แล้วแบบไหนล่ะที่ทำให้การเทรดของคุณก้าวหน้าได้มากกว่า อย่างแรกเลยนะคะ คุณต้องเลิก backtest แบบเก่าซะ เพราะโดยส่วนใหญ่แล้วมันส่งผลเสียมากกว่าที่คุณคิด มันจะมีสักกี่คนนะคะ ที่จดทุกออเดอร์ จดทุกจุดเข้าอย่างละเอียด วันละเป็นร้อยๆออเดอร์ ไม่อะส่วนใหญ่นะคะ จะทำแป๊บเดียว แล้วกลับไปสู่หลุมนรกในต้นคลิปนั่นแหละค่ะ โปรแกรม backtest นะคะ ชื่อมันก็บอกอยู่แล้วว่าเอาไว้ดูย้อนหลัง ไม่ใช่เอามาฝึกเดาอย่างที่หลาย ๆ คนใช้กันค่ะ คุณลองนึกถึงกีฬาบาสดูนะคะ ทุกคนเนี่ยเริ่มที่step จากพื้นฐานก่อนเลย ฝึกเลี้ยงลูก ฝึกส่ง ฝึกชูตลูก แล้วค่อยๆ เอาทุกอย่างที่ฝึกมาเนี่ยใช้ในสนามแข่งจริง เมื่อเราแข่งเสร็จเนี่ยเราก็มาฝึกพื้นฐานต่อ เห็นไหม การแข่งจริงกับการฝึกเนี่ยมันใช้คนละวิธีกันเลย วิธีการใช้โปรแกรม backtest ที่แอดแนะนำเลยคือ ห้ามเข้าออเดอร์ คุณตีแค่โซนหรือแนวเอาไว้ และคอยดูพฤติกรรมต่างๆ ที่มีการทำเส้นต่างๆ ที่คุณวาดไว้ และย้ำอีกครั้งว่าห้ามคิดแม้แต่จะเข้าออเดอร์เด็ดขาด สิ่งที่คุณต้องทำคือกอกราฟที่มันเกิดขึ้นแล้ว แล้วกลับไปดูปฏิกิริยาต่างๆ ที่มันกระทำต่อโซน หรือเส้นที่คุณวาดขึ้นมา และคอยสังเกตรูปแบบและปฏิกิริยาที่มันเกิดขึ้นซ้ำๆเหมือนๆกัน นี่แหละถึงจะเป็นการเรียนรูปแบบที่ทำให้สมองของคุณเนี่ยเข้าใจระบบเทรดของตัวเองมากขึ้น ผ่านการป้อนรูปแบบที่ถูกต้องซ้ำๆจนชินตาค่ะ ดังนั้นถ้าคุณเห็นว่าแนวคิดแบบนี้มันน่าสนใจ คุณลองเอาไปทำตามดูนะคะเผื่อมันจะเปลี่ยนแปลงการเทรดของคุณเนี่ยให้มันดีขึ้นกว่าเดิม ในเมื่อทุกคนรู้วิธีการฝึกซ้อมกันอย่างถูกต้องแล้ว ตอนนี้ FastBull มีกิจกรรมในการแข่งขันการเทรดชิงเงินรางวัลสะสมรวม 20,000 23,500 ดอลลาร์นะคะ
และตอนนี้เนี่ย
FastBull นะคะ เขาได้เปิดลงทะเบียนตั้งแต่วันที่ 17 เดือนธันวาคม และเริ่มการแข่งขันในวันที่ 20 เดือนมกราคมนั่นเองสิ้นสุดการแข่งขันในวันที่
และ
7 เดือนกุมภาพันธ์นะคะนั้นเนี่ยจะเป็นการประกาศรายชื่อของผู้ติดอันดับ
จาก
และในการสนับสนุนรางวัลครั้งนี้จะมีโบรกเกอร์ดังๆ อีกมากมายเลยที่เข้าร่วมในการเทรดนะคะ ไม่ว่าจะเป็น C
X X cap
VT Market และ B Market และอันนี้นะคะก็จะเป็นผู้สนับสนุนหลักระดับเพชรเลย
และ
และทีนี้เนี่ยมันจะมีเงินรางวัลลดหลั่นกันไปนะคะ
และ
ก็คืออันดับ1เนี่ยจะอยู่ที่ 6,000 เหรียญอันดับ
อัน
2 จะอยู่ที่ 3,000 เหรียญและรางวัลอันดับ
และ
3 จะอยู่ที่ 2,000 เหรียญนะคะ ซึ่งข้อเสนอนี้พิเศษนะคะ สามารถเข้าแข่งขันได้โดยไม่จำเป็นต้องใช้เงินจริงเลยเข้าร่วมฟรีไม่มีความเสี่ยงในด้านนี้เลยนะคะ
โดย และ
เราสามารถมาแข่งขันกันได้เลยนะคะ เริ่มมาลงทะเบียนกันได้เลยตอนนี้ที่ FastBull สามารถกดลิงก์ที่หน้าโปรไฟล์ได้เลยค่ะ